กลิ่นหอมจงยอมร่วง เปรียบใจเขาที่เศร้าหักเจ้าดอกไม้บอกคำให้ บอกหัก วันนี้เป็นดอกลา สิไปเสียดายเหตุงาน เหี่ยว
อ่ะลูกบอลของคนให้แล้วนะคุณพี่ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณมาเลย สำหรับที่พี่เหลืออยู่ต่อก็สู้เขานะครับคุณพี่ คุณพี่คุณพี่ที่ยังไม่ได้ก็ขอให้ได้รอบนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องเสียใจนะพี่ตุ๊กตาเรามีเยอะเพราะว่าลูกพี่เราเป็นใหญ่ๆแบบคุณพี่นี่ครับ ของรางวัลก็บินท่านเดียวเลือกได้ทั้งร้านเหมือนเดิมบางท่านก็ได้หลาย คุณพี่ที่ลูกไปก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับทางทีมงานเหลืออีกสี่ค่ำคืน ขอให้ได้รอบนี้นะจ๊ะ อ้าวรอบนี้ใครจะได้ตัวใหญ่พี่น้องจ๋ากางบัตรเลยจ้ะ เฮ้ยลูกบอลของคนแล้วเนี่ย คน อ่าดีๆด้วยนะคุณพี่
ไม่ได้ค่ะลุงนี่ก็ไม่ได้ดิ
ตัวใหญ่มากนะพี่
ต้องเล่นดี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 
เอาลงมาแล้วมันบังหมดเลย
นี่
ต่อไปครับผมล้วงได้เลขสี่ มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ ไม่มีนะ ขออนุญาตลงต่อนะครับ หมายเลขสามครับ เบอร์สาม ขอดูมือสวยๆของสมาชิกหน่อย
น้องเชลกำลังจะเดินไปไหนคะ
กำลังเดินไปเด้งดึง
เด้งดึงอยู่ทางไหนคะ
เราอยู่ทางนู้น
โอ้เหรอคะเอาน้องเชลเห็นได้ยังไงอ่ะ ตาดี
ไม่ได้ได้ได้ที่เป่า
โอเคเดี๋ยวไปหาก่อนค่ะ
ไม่ได้ก่อนได้เลยจะเอาเจ้าหญิง
เต็มเลยค่ะเจ้าหญิงน่ะ
เป็นข้างนอก มาจากนี่กิน ไปอ้อม
จะเดินมีไม่มีอันขนมอันเค้กไข่ญี่ปุ่นเลยนะ
แม่จ๋าแม่จะอยากได้ที่เป่า
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อ
ที่เป่าอยู่บ้านหนูค่ะ อยู่ในงานไม่มี
กำลังเดินดูอยู่ค่ะ
ที่ไปตลาด
ใช่แล้วเรากำลังเดินดูอยู่ว่ามีไหม
ยิ้มหวานดู
ยิ้มหวานเลยค่ะตัวอะไรน่ะ นกเหรออ่ะยิ้มหวานก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อค่ะ
นก
อ่ะยิ้มหวาน
นก
เล่นเยอะแยะ
มากมายของเล่นอินเทรนด์ของเล่น TikTok ของเล่นตามราคาทุกตัวกว่าทุกอย่าง เอส พี
โอ้ยเหนื่อย
ขายส่งมาเองขายปลีกในราคาขายส่งถูกถูกถูกทุกอย่างเชิญครับเชิญครับ
ที่เป่าที่ ยังไม่เห็นเลยค่ะที่เป่า เซลมาฮอตงานหาอยากได้ที่เป่า เธอมางานทาสเธออยากได้ที่เป่า เดี๋ยวกลับไปซื้ออยู่บ้านค่ะที่เป่านะ
เออ
โอเคค่ะ
อยู่นี่มันไม่มีค่ะ เดี๋ยวไปซื้อที่บ้านเรานะ
อ๋อ
แท้คนอยู่นี่เบิด นั่งเงียบมาสั่น แท้คนเนี่ยอยู่นี่เบิด เอาเชียวกบ
เทเทเท
อร่อยอยู่ ได้อยู่ค่ะ อร่อยมาก โอวัลติน
แสดงว่าชาติพอกินเลนวะ
เอาเคสอีกเหรอ เอาเชียวเดินแล้วจ้า มาเที่ยวงานเหรอคะวันนี้น่ะ ใช่ไหมคะ
เอาเขาไปจิจับ
อ่าไปเบอร์เตรียมกันให้พร้อม เลมิโกเชิญนั่งเลยครับ
ไอ้น้ำเก็บตังค์ด้วยลูกค้า ไม่นานจะไปเลยเนี่ยคุณพี่บัตรเดี๋ยวผมไปแล้วใช่ไหม ใส่หมวกด้วยลงจะดีใส่หมวกด้วยลงจะดีเออ มันใส่จริงเว้ย
อ่า โอ้มี acting โอ้ my god
บอกบอก เอาบอกหลับเหรอ
จ๋า
โอเคค่ะ
เชลกินไหมคะ
เดี๋ยวไม่ทำไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ ไม่ดื้อค่ะ ตอนนี้สองทุ่มห้าสิบ สองทุ่มห้าสิบ นั่น สามทุ่มห้าสิบสองทุ่มห้าสิบ แม่ให้เล่นรถไฟแต่ว่าลูกอยากเล่นรถบังคับ ไปไปหาย่ากับยายปะ
คุณแรงน้ำใจ ก็ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรไปยังคณะสายทานของบรรดาญาติ
แม่กับพี่กินได้อะไรกินไปกินมาก็อิ่ม
ไป ไป
กลับเลยวะ
นั่งกัน โอเค บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย สาธุ
อย่าอมมือลูกอย่าอมมือ อ่ะบ๊ายบายป้าลูกบ๊ายบาย ย่ารู้สึกว่าหนาวเลยเอาเอาเอาเสื้อมาคล้องคอ น้องเชียวไปเดินน้องเชียวร้อนน้องเชียว คนไหลก็ไหลแท้ๆโอ้ยประเทศไทย อากาศบ้านนี่ เชียวกลับก่อนนะคะ คนไปเบิ่งหมอลำเลยมัน
โ